อัตถิอะโนธิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติอัตถิโอทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติอัตถิทิสาผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิโอ ทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติกติหาการเรหิทิสาผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติปัญจหาการเรหิอโน ทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติทัสสหาการเรหิทิสาผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโส ผะระณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตา เวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหาการเรหิอโน ทิโส ภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิสัตตหาการเหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสา เวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ อนริยาเวราพยาปชานีคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปชานีคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสาเวราพยาปชานีคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิสัตหาการเรหิโอ ทิโสภรณาเมตตาเจโต วิมุตติกตเมหิทาสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพปุรัติมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานีคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทากินายทิสายสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายอนุทิสายสัตตาเวราพยาปชานีคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิทาสหการิหิติสายภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ